ตั้งแต่กลับมาจากกลางคืนเลยนะคะ ได้ออกมาสูดอากาศหน่อย เพราะว่าอยู่ในห้องก็ จะไม่สบายเลย ได้โดนแดด โดนลม โดนอะไรบ้างก็รู้สึก ดีขึ้นนะ คนเราเนี่ย โควิดมันทำให้เรา เปลี่ยนแปลงอะไรไปหลายๆอย่าง เนี่ย มายืน รับแสงแดด ดูลม โดนลม โดนอะไรบ้าง มันก็รู้สึก มีแรงขึ้นเนาะ แปลกมากเลย หรือว่าเราจะแก่แล้ววะเนี่ย อยู่ในห้อง ก็เหมือนจะไม่สบาย พอออกมาแล้วก็ดีขึ้นหน่อย จมูกแห้งหน่อย เริ่มจะแย่แล้ว